สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกครับ รอบขั้นโฆษณาครับ ไข่ สิบสอง กิโลผมแตกครับผม สิบเก้านาฬิกาสามนาทีนี่ครับ ไข่ สิบสอง โลนะครับ ไข่แดงใบแรกของผมนะ มาดูกันว่าจะได้ตัวใหม่หรือเปล่านะครับ โอ้โห จระเข้นกนะครับ แล้วก็ตัวอะไรอีกตัวนะ ลืมนะครับ มาดูกันว่าไข่ใบนี้ใบแรกเนี่ยจะได้ตัวอะไรกันครับ ไปเลยครับ มาดูกันครับกับ ไอ ดี หลักนะครับผม ไข่ สิบสอง โลฟักมาตั้งนานครับ เป็นก๊อตครับ โอ้โห เพื่อนๆครับผมได้ <laughs> ที่คุ้มที่สุดก็คือได้ โอ้ เอ็กซ์ แอล Candy มาครับ โอ้สองดาวอีกต่างหากครับผม โอ้ย สิบสอง กิโลครับ อือหือ ชีวิตครับ น่าสงสารมากครับ ใช้หนี้ก็ไม่ใช่ครับ <laughs> เอาละครับเพื่อนๆ ถ้าจะฟักไข่ สิบสอง กิโลนะครับ แล้วก็จะหาตัวแรๆนะครับ ก็ต้อง หนักหน่อยนะ เพราะว่า ตัวแรกผมก็เปิดมาเป็นเจ้าก๊อตเลยครับผม โอ้โห เอาละครับ ขั้นโฆษณาครับ <laughs> วันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ไข่ สิบสอง โล สวัสดีครับ สวัสดีกลับมาอีกครั้งครับ เมื่อกี้สวัสดีกันไปแล้ว มาสวัสดีใหม่ไม่รู้ว่าไข่สอง สิบสอง โลนะครับ มันมาสองใบนะ โอ้โห รอบนี้ครับ ได้ลุ้นอีกรอบ เมื่อสักครู่ได้เจ้าก๊อตไปแล้วครับ <laughs> ก๊อตจีนะครับผม โอ้โห รอบนี้ครับจะเป็นตัวอะไรไปกันเลยครับ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะ คลิปอื่นมันยาวแล้วนะครับ คลิปฟักไข่ขอสั้นๆละกันมาเป็นนี่ครับ โอ้โห เจ้านก นกหรือไก่ครับ เหมือนอีแรงนะครับผม โอ้โห ถ้าอีโวมานี่น่าจะเท่น่าดูครับ น่าจะเป็นอีแรงเลยครับผม วันใจครับ ชื่อยังกับชาวไทยเลยครับผม วันใจครับเจ้านก อือหือ นี่โอ้ยน่ารักด้วยครับ เวลาตีนะครับ อืม น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณเหมือนอีแรงนะครับผม <laughs> เอาละครับผมได้ตัวแรงมาหนึ่งตัวครับ โอ้เมื่อสักครู่เอ่อเมื่อสักครู่ไม่ใช่เมื่อสักครู่ครับ เมื่อสักครู่ยังเซ็งอยู่เลยครับที่ไม่ได้เอ่อตัวแรหรือว่าตัวใหม่ในโปเกเด็กซ์นะครับ วันนี้ได้แล้วครับผม เอาละครับ ดูซิอ่าดู ไอ วี ก่อนนะ โอเคใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเก็บแค่อุ้ยได้ เอ็กซ์ แอล มาสี่ เอ็กซ์ แอล เลยเหรอครับเนี่ย โอ้โห เอาละครับ เดี๋ยวยังไงก็จบไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อน ทั้งหมดเป็นสองกิโลนะครับ ไอ้สองใบนะครับ ไข่สิบสองโลแม่ตื่นเต้นครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ